สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่บางครั้งอาจทำให้เราใจหาย วิตกกังวล หรือแม้กระทั่งรู้สึกเจ็บปวด นั่นคือเรื่องของการสูญเสียค่ะ ลองหลับตาลงสักครู่ แล้วนึกถึงช่วงเวลาที่คุณเคยเผชิญกับการสูญเสีย ไม่ว่าจะเป็นการสูญเสียคนที่รัก การสูญเสียสิ่งของมีค่า การสูญเสียโอกาสสำคัญ การสูญเสียสุขภาพที่ดี การสูญเสียความฝันที่เคยวาดไว้ หรือแม้แต่การสูญเสียความรู้สึกบางอย่างในใจ ความรู้สึกที่ตามมาคืออะไรคะ ความเศร้าโศกเสียใจ ความว่างเปล่า ความโกรธ ความสับสน หรือบางทีก็เป็นความรู้สึกที่ยากจะบรรยาย ไม่มีใครในโลกนี้ที่อยากจะเจอกับการสูญเสียใช่ไหมคะ เราทุกคนต่างปรารถนาที่จะรักษาสิ่งดีๆ ไว้กับตัวให้นานที่สุด แต่ทำไมกันนะ ทำไมการสูญเสียถึงยังคงเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราทุกคนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้คะ วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจธรรมชาติของการสูญเสีย เพื่อให้เราสามารถมองมันด้วยสายตาที่แตกต่างออกไป และเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันได้อย่างสงบสุขมากขึ้นค่ะ ความจริงที่เจ็บปวด ทุกสิ่งล้วนมีการเปลี่ยนแปลง สิ่งแรกที่เราต้องยอมรับ และเป็นความจริงที่บางครั้งยากจะทำใจ นั่นคือทุกสิ่งในโลกล้วนมีการเปลี่ยนแปลงค่ะ นี่คือสัจธรรมที่อยู่เหนือการควบคุมของเรา ไม่มีอะไรเลยที่คงที่และถาวร ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของ ผู้คน ความสัมพันธ์ หน้าที่การงาน สุขภาพ หรือแม้กระทั่งอารมณ์ความรู้สึกของเราเอง ลองมองไปรอบๆตัวคุณนะคะ ต้นไม้ที่เคยเขียวชอุ่ม ก็ต้องผลัดใบในฤดูกาลหนึ่ง อาคารบ้านเรือนที่เคยแข็งแรง ก็ต้องทรุดโทรมไปตามกาลเวลา ผู้คนที่เรารักก็ต้องเจอกับความแก่ชรา ความเจ็บป่วย และการจากไปในที่สุด แม้กระทั่งความสุขที่เปี่ยมล้นอยู่ในใจเราวันนี้ ก็อาจจะจางหายไปในวันพรุ่งนี้ นี่คือธรรมชาติของอนิจจัง หรือความไม่เที่ยงแท้แน่นอน ปัญหาไม่ได้อยู่ที่การเปลี่ยนแปลงค่ะ แต่ปัญหาอยู่ที่ใจของเราที่มักจะไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลงเหล่านั้น เราอยากให้สิ่งดีๆ คงอยู่ตลอดไป เราอยากให้คนที่เรารักอยู่กับเราเสมอ เราไม่อยากให้สิ่งที่เรายึดมั่นต้องสูญหายไป การที่ใจของเราพยายามจะต้านทานกฎแห่งการเปลี่ยนแปลงนี้เอง ที่ทำให้เราต้องเผชิญกับความเจ็บปวด เมื่อการสูญเสียเกิดขึ้น ลองนึกดูนะคะ ว่ามีสิ่งใดบ้างที่คุณเคยพยายามยึดไว้แน่น แต่สุดท้ายก็ต้องปล่อยไป เพราะมันเปลี่ยนแปลงหรือจากคุณไปตามธรรมชาติ ความรู้สึกในตอนนั้นเป็นยังไงบ้างคะ ลองแบ่งปันประสบการณ์ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ การได้ระบายความรู้สึกออกมา อาจช่วยให้เราปลดปล่อยความหนักอึ้งในใจได้บ้าง ความผูกพันที่มาพร้อมกับความเปราะบาง การสูญเสียมักจะสร้างความเจ็บปวดให้กับเราอย่างแสนสาหัส นั่นเป็นเพราะว่าเรามีความผูกพันกับสิ่งที่เราสูญเสียไปค่ะ ความผูกพันเป็นสิ่งสวยงาม เป็นรากฐานของความสัมพันธ์และความรัก ทำให้เราอยากดูแล เอาใจใส่ และปกป้องสิ่งที่เราผูกพันไว้ แต่ในขณะเดียวกัน ความผูกพันก็มาพร้อมกับความเปราะบางอย่างที่เราคาดไม่ถึง ยิ่งเราผูกพันกับสิ่งใดมากเท่าไหร่ เมื่อต้องสูญเสียสิ่งนั้นไป ความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นก็จะยิ่งทวีคูณมากเท่านั้น เราผูกพันกับคนรัก ลูก พ่อแม่ พี่น้อง เพื่อนฝูง สัตว์เลี้ยง จนบางครั้งเราไม่สามารถแยกตัวเองออกจากสิ่งเหล่านั้นได้ เรามองว่าพวกเขาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต เป็นเหมือนลมหายใจของเรา เมื่อพวกเขาจากไป ไม่ว่าจะด้วยสาเหตุใด เราก็รู้สึกเหมือนชีวิตของเราขาดหายไป เหมือนโลกทั้งใบพังทลายลงมา นอกจากผู้คนแล้ว เรายังผูกพันกับสิ่งของที่เราสะสมไว้ บ้าน รถยนต์ ทรัพย์สินเงินทอง หรือแม้กระทั่งความสำเร็จในหน้าที่การงาน เมื่อสิ่งเหล่านี้ต้องสูญเสียไป ไม่ว่าด้วยภัยธรรมชาติ การถูกโจรกรรม หรือการเปลี่ยนแปลงในชีวิต เราก็รู้สึกเหมือนสูญเสียส่วนหนึ่งของตัวเราไปเช่นกัน ความผูกพันไม่ได้ผิดนะคะ แต่เมื่อความผูกพันนั้นกลายเป็นความยึดติด หรือความครอบครองนั่นแหละค่ะ คือจุดเริ่มต้นของความทุกข์ที่แท้จริง เราอยากให้สิ่งที่เราผูกพันเป็นไปตามที่เราต้องการ อยากให้มันอยู่กับเราตลอดไป เมื่อมันไม่เป็นไปตามนั้น เราก็เจ็บปวด คุณเคยผูกพันกับอะไรบางอย่างมากจนเกินไป จนเมื่อสูญเสียไปแล้วรู้สึกว่าตัวเองรับมือกับมันได้ยากบ้างไหมคะ การได้สำรวจความผูกพันในใจของเรา จะช่วยให้เราเข้าใจต้นตอของความทุกข์จากการสูญเสียได้ดียิ่งขึ้น ความคาดหวังที่สวนทางกับความเป็นจริง
อีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้การสูญเสียสร้างความเจ็บปวดให้กับเราอย่างรุนแรง ก็คือความคาดหวังที่เรามักจะตั้งไว้ค่ะ เราทุกคนต่างมีความคาดหวังในชีวิต เราคาดหวังว่าคนที่เรารักจะอยู่กับเราไปตลอดกาล เราคาดหวังว่าสุขภาพของเราจะแข็งแรงไปจนแก่เฒ่า เราคาดหวังว่าอาชีพการงานของเราจะมั่นคงตลอดไป เราคาดหวังว่าเราจะประสบความสำเร็จและมีความสุขอยู่เสมอ ความคาดหวังเหล่านี้เป็นเหมือนภาพที่เราวาดไว้ในใจ เป็นเหมือนบทละครที่เราเขียนขึ้นเอง และเราก็อยากให้ชีวิตดำเนินไปตามบทละครนั้น แต่ในความเป็นจริงแล้ว ชีวิตไม่ได้เป็นไปตามบทละครที่เราเขียนเสมอไป และเมื่อความจริงที่เกิดขึ้นไม่เป็นไปตามความคาดหวังของเรา เมื่อสิ่งที่เราเคยมีต้องสูญเสียไป ความรู้สึกผิดหวัง เสียใจ และคับข้องใจก็จะถาโถมเข้ามา ยิ่งเราตั้งความคาดหวังไว้สูงมากเท่าไหร่ เมื่อไม่สมหวัง หรือเมื่อต้องสูญเสียสิ่งที่เราเคยคาดหวังไว้ไป ความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นก็จะยิ่งมากเท่านั้น เปรียบเหมือนเรายืนอยู่บนที่สูง แล้วจู่ๆก็ถูกผลักตกลงมา ยิ่งสูงเท่าไหร่ก็ยิ่งเจ็บมากเท่านั้น การเรียนรู้ที่จะลดความคาดหวังลง ไม่ได้หมายถึงการที่เราไม่มีความฝัน หรือไม่มีเป้าหมายในชีวิตนะคะ แต่เป็นการที่เรามีความเข้าใจในธรรมชาติของชีวิตว่า ทุกสิ่งไม่แน่นอน และไม่สามารถควบคุมได้ทั้งหมด การที่เราสามารถยืดหยุ่นกับความคาดหวัง และพร้อมที่จะปรับตัวเมื่อสถานการณ์เปลี่ยนแปลงไป จะช่วยลดความทุกข์จากการสูญเสียได้อย่างมหาศาล คุณเคยตั้งความคาดหวังอะไรไว้สูงมาก แล้วต้องเผชิญกับการสูญเสียที่ไม่เป็นไปตามที่หวังบ้างไหมคะ และคุณรับมือกับความผิดหวังนั้นอย่างไร การได้เรียนรู้จากประสบการณ์ของกันและกัน จะช่วยให้เรามองความคาดหวังในชีวิตได้เข้าใจมากขึ้นค่ะ
เมื่อใจปฏิเสธการจากไป ยิ่งหนี ยิ่งจมปลัก เมื่อการสูญเสียเกิดขึ้น ปฏิกิริยาแรกของใจเราหลายครั้ง คือการปฏิเสธค่ะ เราไม่อยากจะเชื่อว่าสิ่งนั้นเกิดขึ้นจริง เราไม่อยากจะยอมรับว่าคนที่เรารักได้จากไปแล้ว เราไม่อยากจะยอมรับว่าเราได้สูญเสียโอกาสทองไปแล้ว
การปฏิเสธนี้อาจมาในรูปแบบต่างๆ เช่น การไม่เชื่อ เรายังคงรอคอยการกลับมาของคนที่จากไป ทั้งที่รู้ว่าไม่มีทาง การพยายามหลีกเลี่ยง เราไม่ยอมพูดถึงเรื่องราว การสูญเสีย ไม่ยอมไปในสถานที่ที่เกี่ยวข้อง หรือพยายามหลีกเลี่ยงความรู้สึกเจ็บปวด ด้วยการจมอยู่กับสิ่งอื่น การปฏิเสธความจริง ก็เหมือนกับการที่เราปิดตา ไม่ยอมมองสิ่งที่อยู่ตรงหน้าค่ะ เราอาจจะคิดว่าการไม่เห็น หรือไม่ยอมรับ จะทำให้ความเจ็บปวดนั้นหายไป แต่มันไม่ได้หายไปไหนเลยค่ะ เพียงแต่มันถูกกดทับไว้ภายในจิตใจ และเมื่อเวลาผ่านไป ความทุกข์นั้นก็จะยังคงอยู่ และอาจจะปะทุออกมาในรูปแบบที่รุนแรงกว่าเดิม ลองนึกภาพดูนะคะ ว่าถ้าเรามีบาดแผลบนร่างกาย แต่เราไม่ยอมรับว่ามีแผล ไม่ยอมทำความสะอาด ไม่ยอมรักษา บาดแผลนั้นก็จะอักเสบ ติดเชื้อ และอาจลุกลามใหญ่โตขึ้นได้ เช่นเดียวกันกับบาดแผลในใจจากการสูญเสียค่ะ หากเราปฏิเสธที่จะยอมรับและเยียวยา ความเจ็บปวดนั้นก็จะยังคงเกาะกินใจเราอยู่เสมอ การยอมรับความจริง แม้จะเป็นความจริงที่เจ็บปวด คือก้าวแรกของการเยียวยา การยอมรับไม่ได้หมายถึงการที่เรายอมแพ้ หรือยินดีกับการสูญเสียนะคะ แต่เป็นการที่เราเปิดใจรับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นอย่างที่มันเป็น เพื่อที่เราจะได้เริ่มต้นกระบวนการทำความเข้าใจ ปรับตัว และก้าวผ่านมันไปได้อย่างแท้จริง คุณเคยปฏิเสธการสูญเสียอะไรในชีวิตบ้างไหมคะ และการปฏิเสธนั้นส่งผลกระทบต่อความรู้สึกของคุณอย่างไร การได้ตระหนักรู้ถึงพฤติกรรมปฏิเสธความจริงของตัวเอง จะช่วยให้เราสามารถเปิดใจยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นได้ง่ายขึ้น และปลดปล่อยตัวเองจากความทุกข์ที่ค้างคาอยู่ในใจค่ะ ความเศร้า มิตรแท้ที่ถูกเข้าใจผิด เมื่อพูดถึงการสูญเสีย สิ่งหนึ่งที่มักจะตามมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ คือความเศร้าค่ะ แต่บ่อยครั้ง เรากลับมองว่า ความเศร้า เป็นศัตรู เป็นความรู้สึกที่เราไม่อยากมี ไม่อยากให้มันอยู่กับเรานานๆ เราพยายามหลีกเลี่ยงมัน กดทับมัน หรือแกล้งทำเป็นว่าไม่รู้สึกอะไร
แต่ในความเป็นจริงแล้ว ความเศร้าคือปฏิกิริยาตามธรรมชาติของจิตใจ เมื่อต้องเผชิญกับการสูญเสีย มันคือสัญญาณที่บอกว่า เราได้สูญเสียบางสิ่งบางอย่างที่มีคุณค่ากับเราไป และมันเป็นกระบวนการสำคัญที่ช่วยให้เราได้เยียวยาจิตใจ ลองนึกภาพดูนะคะ ว่าถ้าเราไม่เคยรู้สึกเศร้าเลย เมื่อต้องสูญเสียสิ่งใดไป นั่นอาจหมายความว่าเราไม่ได้มีความผูกพันกับสิ่งนั้นเลย หรือใจของเรากำลังแข็งกระด้างจนไม่สามารถรับรู้ถึงความเจ็บปวดใด ๆ ได้ ซึ่งอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ดีนัก การอนุญาตให้ตัวเองได้เศร้า ได้ร้องไห้ ได้เสียใจ คือการที่เราได้ปลดปล่อยความรู้สึกที่อัดอั้นอยู่ภายในออกมา มันเหมือนกับการที่เราได้ระบายพิษออกจากร่างกาย เมื่อเราได้ระบายออกมาแล้ว ใจของเราก็จะรู้สึกเบาสบายขึ้นทีละน้อย แต่สิ่งที่สำคัญคือ เราต้องเศร้าอย่างมีสติค่ะ ไม่ใช่การจมจ่อมอยู่กับความเศร้า จนไม่สามารถก้าวเดินต่อไปได้ การเศร้าอย่างมีสติ คือการที่เรารับรู้ถึงความเศร้าที่เกิดขึ้น เฝ้าดูมันอย่างเข้าใจ ไม่ตัดสิน และไม่ปล่อยให้มันครอบงำชีวิตของเราจนเกินไป คุณเคยรู้สึกว่าตัวเองพยายามหลีกเลี่ยงความเศร้า หลังจากการสูญเสียบ้างไหมคะ และการได้อนุญาตให้ตัวเองได้เศร้าอย่างเต็มที่ ช่วยให้คุณรู้สึกดีขึ้นบ้างหรือไม่ การได้เรียนรู้ที่จะเป็นมิตรกับความเศร้า จะช่วยให้เราผ่านพ้นช่วงเวลาของการสูญเสียไปได้อย่างมีคุณภาพค่ะ
ความทรงจำ ดาบสองคมของการสูญเสีย หลังจากที่เราต้องเผชิญกับการสูญเสีย สิ่งหนึ่งที่ยังคงอยู่กับเราเสมอ คือความทรงจำค่ะ ความทรงจำเหล่านี้เป็นเหมือนดาบสองคม ที่บางครั้งก็ทำให้เรายิ้มได้เมื่อนึกถึงช่วงเวลาดีๆ ที่ผ่านมา แต่บางครั้งก็กลับมาทิ่มแทงใจทำให้เราเจ็บปวดและเสียดายที่อยู่กับอดีต ลองนึกดูนะคะ ว่าเมื่อคุณสูญเสียคนที่รักไป บางครั้ง คุณก็นึกถึงรอยยิ้ม เสียงหัวเราะ หรือช่วงเวลาดีๆ ที่เคยใช้ร่วมกันทำให้คุณรู้สึกอบอุ่นในใจ และเก็บความทรงจำเหล่านั้นไว้เป็นพลังบวกในชีวิต แต่บางครั้ง คุณก็นึกถึงช่วงเวลาที่ไม่ได้ทำอย่างที่อยากทำด้วยกัน นึกถึงคำพูดที่ยังไม่ได้พูด หรือความรู้สึกผิดที่ยังคงค้างคาอยู่ทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดและเสียดาย การที่เราจมอยู่กับความทรงจำด้านลบมากเกินไป จะทำให้เราไม่สามารถก้าวเดินต่อไปข้างหน้าได้นะคะ เราจะถูกผูกมัดไว้กับอดีตที่ผ่านไปแล้วและไม่สามารถเปิดใจรับสิ่งใหม่ ๆ ที่จะเข้ามาในชีวิตได้ แล้วเราจะจัดการกับความทรงจำเหล่านี้อย่างไรดีคะ
เรียนรู้ที่จะแยกแยะ แยกแยะระหว่างความทรงจำที่สร้างความสุข กับความทรงจำที่สร้างความเจ็บปวด และเลือกที่จะจดจำสิ่งดีๆ ไว้ในใจ ให้อภัย ให้อภัยตัวเองและผู้อื่นสำหรับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในอดีต เพราะการยึดติดกับความรู้สึกผิดหรือโกรธแค้น ไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นนะคะ มีแต่จะทำให้เราทุกข์ เปลี่ยนความทรงจำเป็นพลัง เปลี่ยนความเจ็บปวดจากการสูญเสีย ให้เป็นแรงผลักดันในการใช้ชีวิตให้ดีขึ้น เพื่อเป็นเกียรติแก่สิ่งที่เราสูญเสียไป คุณเคยรู้สึกว่าความทรงจำเกี่ยวกับการสูญเสียยังคงตามหลอกหลอนคุณอยู่บ้างไหมคะ และคุณจัดการกับมันอย่างไร การได้แบ่งปันประสบการณ์ จะช่วยให้เราได้เรียนรู้ที่จะอยู่กับความทรงจำได้อย่างเข้าใจค่ะ การเติบโตหลังการสูญเสีย เมื่อความเจ็บปวดกลายเป็นบทเรียน แม้ว่าการสูญเสียจะนำมาซึ่งความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส แต่ในอีกมุมหนึ่ง มันก็สามารถกลายเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่สำหรับการเติบโตของชีวิตได้เช่นกันค่ะ ลองนึกดูนะคะว่า หลังจากที่คุณผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากจากการสูญเสีย คุณได้เรียนรู้อะไรบ้าง ความเข้มแข็งภายใน คุณอาจจะค้นพบตัวเองว่า มีความเข้มแข็งและอดทนมากกว่าที่คิด คุณสามารถรับมือกับสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดได้ และสามารถลุกขึ้นยืนได้อีกครั้ง คุณค่าของชีวิต การสูญเสียอาจทำให้คุณได้ทบทวนและเห็นคุณค่าของสิ่งต่างๆ ในชีวิตมากขึ้น ทั้งความสัมพันธ์ที่ดี สุขภาพที่ดี หรือแม้กระทั่งความสุขเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวัน การเปลี่ยนแปลงมุมมอง คุณอาจจะมองโลกและชีวิตในมุมมองที่ต่างออกไป เข้าใจในความไม่แน่นอน และเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตในปัจจุบันให้ดีที่สุด ความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น การได้เผชิญกับการสูญเสีย อาจทำให้คุณเข้าใจความเจ็บปวดของผู้อื่นมากขึ้น และสามารถเห็นอกเห็นใจพวกเขาได้อย่างแท้จริง การจัดลำดับความสำคัญ คุณอาจได้เรียนรู้ที่จะจัดลำดับความสำคัญในชีวิตใหม่ โฟกัสกับสิ่งที่สำคัญจริงๆ และปล่อยวางสิ่งที่ไม่จำเป็น ความเจ็บปวดจากการสูญเสีย ไม่ได้เกิดขึ้นมาเพื่อทำร้ายเราเสมอไปนะคะ บางครั้งมันก็เป็นเหมือนบทเรียนอันล้ำค่าที่ชีวิตมอบให้ เพื่อให้เราได้เรียนรู้ ได้เติบโต และได้เป็นคนที่ดีขึ้นในเวอร์ชั่นของเราเอง แน่นอนว่าการเติบโตหลังการสูญเสียไม่ใช่เรื่องง่าย และต้องใช้เวลา แต่เมื่อเราก้าวผ่านมันไปได้ เราจะพบว่าตัวเองเป็นคนที่มีความลึกซึ้ง เข้าใจชีวิต และมีพลังใจที่เข้มแข็งมากขึ้นกว่าเดิม คุณเคยรู้สึกว่าตัวเองเติบโตและแข็งแกร่งขึ้น หลังจากการสูญเสียที่สำคัญในชีวิตบ้างไหมคะ และคุณได้เรียนรู้อะไรจากประสบการณ์นั้น การได้แบ่งปันเรื่องราวการเติบโตของคุณ จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่น ที่กำลังเผชิญกับการสูญเสียได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ การยอมรับกุญแจสู่ความสงบ ในท้ายที่สุด การที่เราจะอยู่กับการสูญเสียได้อย่างสงบสุข ไม่ใช่การที่เราจะไม่รู้สึกเศร้า ไม่รู้สึกเจ็บปวด แต่คือการที่เรามีการยอมรับอย่างแท้จริงค่ะ การยอมรับในที่นี้ หมายถึงการยอมรับในสัจธรรมของชีวิต ที่ว่าทุกสิ่งมีการเปลี่ยนแปลง เกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับไป การสูญเสียเป็นส่วนหนึ่งของวัฏจักรชีวิต เป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนต้องเผชิญ ไม่มีใครสามารถหลีกหนีมันไปได้ เมื่อเรายอมรับความจริงข้อนี้ได้อย่างลึกซึ้งจากภายในใจ เราก็จะมองการสูญเสียด้วยสายตาที่ต่างออกไป เราจะเข้าใจว่ามันเป็นธรรมชาติ เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ไม่ใช่สิ่งที่จะมาทำลายชีวิตของเรา การยอมรับไม่ได้หมายถึงการที่เราชอบการสูญเสียนะคะ หรือการที่เราไม่รู้สึกอะไรเลยเมื่อมันเกิดขึ้น แต่เป็นการที่เราสามารถรับรู้ถึงความเจ็บปวด ความเศร้าที่เกิดขึ้น และในขณะเดียวกัน ก็เข้าใจว่า สิ่งเหล่านี้เป็นเพียงอารมณ์ที่ผ่านมาแล้วก็จะผ่านไป ไม่ใช่สิ่งที่จะอยู่กับเราตลอดไป เมื่อเรายอมรับได้ ใจของเราก็จะคลายออกจากความยึดมั่นถือมั่น ใจของเราก็จะเบาสบายขึ้น เราจะสามารถใช้ชีวิตในปัจจุบันได้อย่างเต็มที่ โดยไม่ถูกดึงรั้งไว้ด้วยอดีต ไม่ถูกครอบงำด้วยความกลัวในอนาคต ลองทบทวนดูนะคะ ว่าที่ผ่านมา คุณได้ฝึกฝนการยอมรับสิ่งต่างๆ ในชีวิต มากน้อยแค่ไหน และการยอมรับช่วยให้คุณรู้สึกสงบขึ้นได้อย่างไรบ้าง การที่เราฝึกฝนการยอมรับในชีวิตประจำวัน แม้กระทั่งเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ก็จะช่วยให้เราพร้อมรับมือกับการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ในอนาคตได้เป็นอย่างดีค่ะ บทสรุป การสูญเสีย คือธรรมชาติของชีวิตที่เราต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับมัน วันนี้เราได้เดินทางร่วมกันสำรวจเรื่องราวของการสูญเสีย ที่ดูเหมือนจะเป็นสิ่งที่ไม่มีใครอยากเจอ แต่กลับเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่เราทุกคนต้องเผชิญ เราได้ทำความเข้าใจถึงสาเหตุที่ทำให้การสูญเสียสร้างความเจ็บปวด ไม่ว่าจะเป็นความไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลง ความผูกพันที่เกินพอดี การคาดหวังที่สวนทางกับความเป็นจริง การปฏิเสธการจากไป ความทรงจำที่ยังคงตามหลอกหลอน แต่ในขณะเดียวกัน เราก็ได้เห็นแล้วว่า การสูญเสียก็สามารถเป็นโอกาส ให้เราได้เรียนรู้ ได้เติบโต และค้นพบความเข้มแข็งภายในที่ซ่อนอยู่ และท้ายที่สุด การยอมรับในธรรมชาติของการสูญเสีย คือกุญแจสำคัญที่จะนำเราไปสู่ความสงบในใจค่ะ การที่เราเข้าใจว่า การสูญเสียคือธรรมชาติของชีวิต ไม่ได้หมายถึงการที่เราจะไม่เจ็บปวด หรือไม่เศร้าเสียใจเมื่อมันเกิดขึ้นนะคะ แต่เป็นการที่เราสามารถรับรู้ถึงความรู้สึกเหล่านั้นได้อย่างมีสติ ไม่จมปลักอยู่กับมัน และสามารถก้าวผ่านมันไปได้อย่างเข้มแข็ง และมีชีวิตที่เปี่ยมด้วยความหมายในแบบของเราเอง หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะเป็นประโยชน์ และช่วยให้ทุกท่านที่กำลังเผชิญกับการสูญเสีย ได้เห็นหนทางที่จะรับมือกับมันได้อย่างเข้าใจ และค้นพบความสงบในจิตใจของตัวเองนะคะ ถ้าคุณชอบเนื้อหาดีๆ แบบนี้ และอยากรับฟังเรื่องราวธรรมะที่เข้าใจง่าย เพื่อนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ ที่เราจะนำมามอบให้ทุกท่านนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ